สวัสดีค่ะ ช่องแม่บีปลูกผักนะคะ วันนี้มาย้ายต้นแตงกวาค่ะ ตอนแรกได้เพาะเมล็ดเอาไว้ในถุงกระสอบข้าวสารนะคะ แล้วทีนี้สารอาหารเขาก็เริ่มจะหมดแล้วค่ะ ก็เลยต้องย้ายลงลงตะกร้าค่ะ ให้มีปริมาณพื้นที่เยอะอีกนิดนึง เพิ่มอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ดินที่ใช้ในการปลูกก็นี่เลยค่ะ กองปุ๋ยหมักของบีนะคะ หมักจากเศษใบไม้ เศษอาหารในครัวเรือนค่ะ แล้วเขาก็ย่อยสลายดีเลยนะคะ ย่อยเป็นดินแล้วก็หมดความร้อนแล้วนะคะ แล้วก็นำมาปลูกได้ค่ะ อัตราการผสมดินไม่มีนะคะ แล้วก็ไม่มีสูตรตายตัวตัวด้วยค่ะ ตักจากกองปุ๋ยหมักขึ้นมาปลูกได้เลย แต่ละที่แต่ละสูตรการปลูกกันไม่เหมือนกันนะคะ แต่ของบีไม่มีหลักสูตรค่ะ ดินก็ไม่มีสูตรนะคะ ตักจากกองปุ๋ยหมักลงปลูกได้เลย เพราะว่าเขาย่อยสลายเป็นดินแล้วก็หมดความร้อนแล้วด้วยค่ะ นำมาปลูกในเข่งนะคะ ดินดำดีมากๆค่ะ อาจจะมีสิ่งสิ่งบางอย่างนะคะ เป็นพวกถุงเล็กๆน้อยๆเราก็เอาออกได้ ดินดำดีมากๆ นั่นค่ะ กองปุ๋ยหมัก แล้วก็จะให้ผู้ช่วยช่วยทำค่ะ ย้ายแตงกวาลงในเข่งค่ะ เหลือจะหอยทากไม่กี่ต้นนะคะ ที่ได้ทำการหยอดเมล็ดเอาไว้ในถุงข้าวสาร
ดีเร็วกว่าดิ้น
หยอดเมล็ดลงหลายหลายหลายเมล็ดเหมือนกันค่ะ แต่ว่าหอยทากกินไปเกือบหมดแล้วเหลือไม่กี่ต้น
นี่ดิ้นลงดูเหลือแค่ตัวตัว ขนาดใช้ด้วยอย่างตัวยี่ ต้นไม้ไม่งามมันรู้ไปดิ
จะมีเศษพวกเศษที่ว่าเขาไม่ย่อยค่ะ ก็
โอ้โหลงทางกัน
นำขึ้น เอาไปทิ้งนะคะ นี่ค่ะ ต้นเกรกต้นแตงกวาค่ะ รากเดินดีมากๆ รอกินแตงกวากันนะคะ แตงกวาปลอดสาร มีต้นสองต้นค่ะที่ว่าลำต้นของเขาหัก ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวก็
ต้องทำมัวเยอะเลยวันนั้น
ถอนทำเป็นปุ๋ยหมักต่อได้
นักมันร่วงไง ก็ต้องทำมัวเล็กๆกันแบบนี้อีกกันเยอะเลยทำมันจำเป็นต้องนัก
รากของเขาเดินดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เอาดินจากกองปุ๋ยหมัก กองเมื่อกี้อะค่ะ เอาลงใส่ลงไปนะคะ ลงปลูกต่อค่ะ